อันนี้คือไส้หมูนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งถามแอนว่าไส้หมูเป็นอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก้าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจวมาอีกแล้วค่ะมุเจ้าค่ะ มือนี้คือเก้าค่ะ แอนจะมายัดไส้อ่าใส่กรอกได้มือนี้แอนสิเฮ็ดเฉพาะไม่ใส่วุ้นเส้นนะคะเฮ็ดใส่กรอกหมูค่ะ แล้วเพื่อนเขาถามแอนว่าไส้เป็นยังไงแอนรู้สึกว่าจะเป็นอ่าแอนก็จำบ่ค่อยได้ว่าเป็นไผคือกันแต่ว่ารู้ว่าถามมาค่ะ แบบนี้นะคะ หน้าตาหาซื้อได้ตามห้างอีกาทั่วไปของประเทศนอกเนี่ยของเฮานี่แหละค่ะ ที่ผู้ใดอยู่เมืองนอกก็สิหูห้างนี่ดีสิมีแบบนี้นะคะ แต่ที่อื่นแอนไม่รู้นะคะว่าเพิ่นเอามาขายบ่เวลาเฮาเฮ็ดออกมาแล้วแล้วหน้าตาเพิ่นก็สิมัดเป็นจั่งซี้มานะคะ มองเห็นไหมอาจจะไกลไปนิดนะคะเฮาก็สิแบบว่ามาเลาะเอาแบบนี้ค่ะ จะเป็นไส้แบบนี้นะนี่นี่ใส่แบบนี้จริงๆนะคะ แล้วเพื่อนๆอาจจะงงว่าสาวอุดรทำไมไม่ยัดกับเครื่องนะคะ แอนบ่ได้เฮ็ดหลายค่ะ แอนก็เลยไม่ได้ยัดกับเครื่องนะคะ นี่ค่ะ แอนเฮ็ดอยู่ซ้ำนี่ อันนี้สิเฮ็ดเป็นหมูนะคะทำหมูบ่บ่ได้เฮ็ดแบบว่าหลายจั่งใส่นอกบ้านปล่อยลงนะคะ ไส้เขาก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าแอนเอาอะไรมายัดค่ะ นี่ค่ะ แอนหาประดิษฐ์ประดอยเอานะคะ อันนี้ไม่ใช่ขวดน้ำหรือไม่ใช่ขวดอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะ อันนี้คือขวดน้ำมันเออ ขวดซีอิ๊วขาวนะแม่ขวดแม็กกี้เออ อันนะใส่ที่แรกๆนี้แอนก็ทำค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อยเก่งนะหัดทำมั้งสิล่ะค่ะเมื่อเจ้าเออแอนตาทุกวันนี้แอนตาไม่ดีไม่ดีเพื่อนๆค่ะแอนต้องใส่แว่นมองไม่เห็นรูมันด้วยนะคะ <laughs> หูมันจากอยู่ใส <laughs> ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะแอนก็จะเอาซุปน้ำหยอดน้ำลงไปแบบนี้สักนิดนึงนะคะเพื่อนๆคะนี่ค่ะ เมื่อก่อนนี่แอนใช้เป็นถุงแล้วก็เอามาบีบเอานะคะ แล้วทีนี้แอนว่ามันมันมันออกมามันจะไม่อุ้ยเสียงมันออกมามันจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆใส่ใส่ลงไปคำหนึ่งค่ะ แล้วมันจะเหมือนกับว่าเป่าดันให้มันเป็นฟองลมแบบนี้ขึ้นมานะคะ นิดนึงแบบนี้แหละค่ะ แอนกะสิแบบถลกไส้ขึ้นมาให้ให้เขาอยู่กับกับตรงอ่าตรงหัวอันนี้มันเนี่ยค่ะนี่นี่เวลาเรายัดนะมันจะได้ยัดง่ายมาแอนแอนจะกะด้วยนะคะ แอนไม่ได้ทำทีหนึ่งทีไส้ไส้จะไม่ทำทีละยาวๆนะคะ นี่ค่ะ แอนจะเอาขนาดนี้นะคะ ขนาดนี้ยังจะยาวอยู่นะนี่เพราะว่าถ้าถ้าเราทำยาวเกินไปเวลาเราเอามากินยังสิแอนว่ามันมันค่อนข้างที่สิแบบว่า ไม่รู้เป็นยังไงในความรู้สึกส่วนตัวนะคะ แล้วมันก็แล้วแต่นะคะ บางคนเพิ่นก็เฮ็ด ถ้าเพิ่นยัดใส่เครื่องนี่ เขาก็ทำจนสุดเครื่องเลยนะคะ แต่ว่าแอนน่ะบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดใส่เครื่องค่ะ ทำแบบว่ากิน กินเบาๆ หรือแบบว่าไส้หมูตัวนี้นี่มันจะบางห่อนี่ มันจะเหมือนกับว่าไส้เขาเป็นยังไงไม่รู้นะคะ นี่ห่อนี้รู้สึกว่าสิจะไม่ค่อยอันนั้นด้วยนะคะ มันก็แล้วแต่เหมือนกับมีอะไรมา มาแยงมันไว้ มันไม่ไปน่ะ อืม เห็นไหม ไม่ แอนจะเอาขนาดนี้เลยนะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหม เหมือนกับว่าไม่ไปเลยนะ ถ้า ถ้าเราฝืนนี่ ก็คือว่าขาดนะคะ แอนจะเอาแค่นี้เลยนะคะ มาดูนะคะ แล้วแอนจะยัดไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ การที่เรายัดนี่ เฮาบ่จำเป็นว่าเฮาสิเอาแบบใส่สวยงามหรือต้องเอาแบบเป๊ะเป๊ะเวอร์ๆนะคะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองค่ะ เราก็จะยัดเข้าไปในรูแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะนี่ เขาก็สิคอยไหลออกมาสิค่ะ โอ้ย มองเห็นน้อยเห็นค่ะ ไหลออกไปแบบนี้นะคะ แต่เพื่อนๆก็คงจะรู้นะคะว่าเราทำกับมือนี่ มันจะไม่ได้ไหลออกมาเหมือนกับเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ดูเด็กๆเข้ากล้องด้วยนะคะ เออ เด็กๆเขากำลังทำความสะอาด เขาทำความสะอาดข้างในลาน เขาก็ออกมา อันนี้นี่จะไม่ได้ยาวนะคะ เพราะว่าใส่แอนมีปัญหาค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าเสียดายของค่ะ แล้ว แล้วเราก็มาจัดการมัดนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าแอนเอาเชือกอะไรมัด แอนเอาเสือกมัด มัดปากสอบเขานะแม่ค่ะ มามัด เพราะว่าแอนไม่มีเสือก เสือก เสียก แอนบ่มีเสียกมัดค่ะมู่เจ้าค่ะ นี่ได้แล้วขนาดนี้นะคะ ใส่นี่สิบ่ได้เฮ็ดยาวดอกค่ะ นี่แอนจะเอาขนาดนี้เองนะคะ ใส่นี่ เพราะว่าตรงนี้มีปัญหาเราตัดออกนะคะ แล้วเฮากับมามัดแล้ว แต่อันนี้แอนจะทำอยู่สองข้อนะนี่ แอนจะทำทำอยู่สองไส้ แอนจะใส่หม้ออย่างนี้ไว้นะคะ แล้วก็สิมัดที่หลังค่ะ เพราะว่าถ้าเรามัดไปพร้อมนี่มันจะมันมันจะไม่ค่อยได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วแอนก็จะเอามาลูบน้ำ ลูบน้ำเพื่อที่จะว่าให้ให้ปลายกระบอกเขานี่ลื่นค่ะ เวลาเขาเอามามาใส่ในอันนี้ มันก็จะได้แบบว่า ไม่ใส่ย่งใส่ยากนะคะ แต่ที่แน่ๆคือตาแม่นี่มองไม่ค่อยที่จะเห็นสักเท่าไหร่นะคะ เออ อ้าว <laughs> เดี๋ยวสงสงสัยจะต้องเรียกเด็กมา มาผีไส้ให้ซะแล้วนะคะ แม่มองไม่เห็นหงค่ะ เออ อ้าว บ่เห็นหงอีหลีดิ <laughs> แว่นก็ใส่อยู่แต่ว่ามองไม่เห็นหูค่ะ <laughs> นี่นะคะ ถ้าสมมติว่า เฮาเฮ็ดแบบนี้นะคะมื้อเจ้าคะเฮาเฮ็ดไว้กินนี่ เราไม่ก็จะต้องไม่ได้ไปจำเป็นต้องไปซื้อที่ร้านไทย ร้านไทยเพิ่นก็มีคือกันนะคะ หลายยี่ห้อหลายสไตล์ แต่ว่ารสชาติมันก็ไม่ถูกปากเราสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> สู่เฮามาเฮ็ดเอากินเองดีกว่าค่ะ เราทำเองอะไรก็อร่อยนะคะ ฝีมือเราค่ะ เออ ฝีมือเฮานะคะ รู้สึกว่าไส้ตัวนี้นี่จะไม่โอเคสักเท่าไหร่นะนี่ อืม แอนไม่อยากจะเอาเลยนี่ เดี๋ยวทำไปสักพักหนึ่งจะไม่เอานะนี่ อืม มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงๆอยู่นะคะ อืม เป็นเหมือนไม่ได้อ่ะ ไส้นี่จะจะแบบว่าบางถุงมาก็ บางถุงกะสิแบบว่า แข็งน่ะ จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะสิเป็นไส้มันจะมีไส้เทียมแล้วก็จะมีไส้แท้นะคะ ไส้ไส้แท้ไม่ยังไงล่ะสาวอุดรติ มันจะมีอีกไส้ใส่พวกหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างที่สิแบบว่าแข็งหนาน่ะ ไส้แท้เขาสิเอิ้นแบบนั้นไส้แท้ อันนี้เขาสิเอิ้นไส้เทียมนะคะนี่ แอนก็จะยัดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็จะมี มีไส้หมูแล้วก็มีไส้แพะด้วยนะคะ อันนี้อันเรียกไส้เป็นไส้หมูค่ะ เพราะว่าต้นทุนของไส้หมูนี่ มันก็ค่อนข้างที่สิไม่สูงเหมือนไส้แพะ แล้วก็ไม่หนาเหมือนไส้แพะ แอนไม่ชอบกินให้มันออกหนาๆนะคะ แอนว่ากินไส้หมูมันสิออกบางๆ เอาลืมมายกให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็มีแต่พูดนะคะ นี่ค่ะ ใส่แบบนี้ไปนะคะ ถามว่าถ้าเอาเครื่องมายัดมันสิว่าสองนาทีหนึ่งบ่แล้วแมนค่ะมู่เจ้าค่ะ แต่ว่ายัดแบบนี้ก็ได้คือกันนะคะ เครื่องนี่ต้องไปนั่งล้างเครื่องอีกเด้อมู่เจ้าอื้อนั่งล้างเครื่องนู่นนี่นั่น โอ้ย ประกงประกอบอีก หรือเป็นกับว่าเฮาเฮามักที่สิเฮ็ดแบบง่ายๆก็ก็บ่รู้คือกันนะคะ นี่ค่ะ แอนก็สิยัดไปแบบนี้นะคะ นี่ เห็นว่าแป๊บเดียวก็ได้นะคะ โลสองโลนี่ไม่ได้ใช้เวลายัดนานเลยนะคะ มานัดมายัดเว้ากับลุงปานาอาแถบสิแบบว่าโอ้โหเวลาทำไมไปเร็วจังอื้อแบบนี้ล่ะค่ะ ยัดนี่ก็แป๊บหนึ่งอุ้ยเสร็จเร็วจังนู่นนี่นั่นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถามว่ายัดไว้แบบนี้แล้วเราจำเป็นต้องกินให้หมดไหมบอนะคะ สาวอุดรก็สิเอาไปพึ่งไว้จักสองมือค่ะ ผึ่งไว้ข้างนอกสองวันแล้ว สาวอุดรก็เอามาฟิตนะคะ ฟิตไปถ้ากินบัดเฮาบ่มีของกินหรือบัดเฮาอยากกินจังซี่ล่ะค่ะ ฟิตไว้ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้ที่สิเข้าเทศกาลเก็บเห็ดของสวีเดนแล้วด้วยนะคะ เห็ดน้อยกำลังเกิดออจ้อแอแจ๊ะด้วยค่ะ เฮาก็เตรียมตุนอาหารไว้จักหน่อยนึง เตรียมแบบว่าเข้าปงเข้าป่าไปปิกนอกปิกนิกจังซี่ค่ะ เออ จักสิได้ไปบ่ดอกปีนี้ยากยากหม้อข้าวหวมก็บ่ยากซ้ำสาวอุดรพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ยัดไปแบบนี้นะคะ อันนี้สาวอุดรไม่ได้หมักเองนะคะ กุ๊กหมักให้ค่ะ เพราะว่าแอนก็เตรียมมาเตรียมอุปกรณ์ให้เพิ่นนะคะ เมื่อก่อนนี่ซื้อหมูมาทำไส้กรอกไม่เป็นนะคะ จะพูดพูดให้ลุงป้าน้าอาฟังสักนิดนึงนะคะ แล้วทีนี้หมูที่เราขายอยู่ที่ร้านน่ะ ใช่ไหม มันจะมีมันเฮาสิเขาเอิ้นภาษาอีสานเขาสิเอิ้นว่าลืบนะแม่ค่ะ ลืบภาษาไทยเขาวางไดโต ลืบลืบมัน รูปมันไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ เขาเขาเลาะมันจังซี่บ่ลืบมันออกนะแม่เมื่อก่อนเนี่ยแอนจะเอาทิ้งนะคะ แอนไม่รู้ว่าประโยชน์ของมันนี่เอามาทำไส้กรอกได้นะคะ เออ นี่ค่ะ ได้แล้วเห็นไหมคะ แป๊บหนึ่งได้แบบนี้นะคะ ง่ายๆทำกินในครัวเรือนเฮาบ่ต้องไปว่าอุ้ยบ่มีเครื่องข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยเฮ็ดบ่ได้นู่นนี่นั่นอย่าไปคิดค่ะ นี่ค่ะ ปากขวดเลยนะคะ ปาดมาโลดค่ะ ปาดขวดอ่าคืออุปกรณ์ที่เฮาหาได้ตามครัวเรือนของเฮานะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากทำอุ้ยผิดทาง <laughs> นี่ค่ะ ใส่มันสิอยู่ในแบบนี้นะคะ แข็งปึกมากแบบนี้ห่อนี้นี่อยู่ที่เท่าไหร่วะนี่ห่อนี้อยู่ที่ห้าเมตร ราคาเท่าใดคือเฮาซื้อมาสี่สิบเก้าดีเนาะ ราคา สี่สิบเก้า โคนต่อ ห้า เมตรนะคะ เขาสิมีให้เราเรียก หนึ่ง เมตร สอง เมตร สาม เมตร ห้า เมตรก็ว่าไปค่ะ แต่แอนเลือกใช้ห่อหนึ่งนี่ ห้า เมตรนะคะ ราคา สี่สิบเก้า โคนถือว่าไม่แพงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่สาวอุดรยัดได้หลายๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมารอชมค่ะ มารอดูกันค่ะว่าสิเป็นจังใดค่ะ ว่าแอนสิเฮ็ดได้หลายขนาดใดเนาะค่ะเนาะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. You'll be alright.
เดี๋ยวจะยืนให้ยัดสูงๆให้ลุงป้านะอาเห็นวิธีการไหลออกของเขานะคะว่า เขาไหลออกดีขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีเครื่องเราก็ทำกินได้นะคะ เบิ่งค่ะ ไหลออกดีเถอะเด้ค่ะ ยัดเข้าไป ทั่งเข้าไปค่ะ นี่ไส้กรอกอีสานนะคะ นี่ค่ะ มีวิธียัดหลายแบบหลายสไตล์นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ออกแบบโอ้โห ปูดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ได้ประมาณนี้ค่ะ แอนไม่ได้ทำเยอะค่ะ แอนทำอยู่แค่นี้นะคะ เห็ดพ่อไป กินนะคะ แอนไม่ได้ทำไส้ยงไส้ยาวเหมือนกับที่แอนว่าไว้นั่นแหละค่ะ พอเห็นลุงปานาฟัง แล้วจากนั้นเราก็จะมาจัดการมัดนะคะ นี่ค่ะ การมัดของเฮาเนี่ยก็สิค่อนข้างที่สิแบบว่า แล้วแต่นะคะว่าผู้ใดอยาก อยากมัดแบบไหนถามว่า เอ้าสาวอุดรจะเป็นหยังคือไปถอดถุงมือบาน การมัดนี่ มันใส่ถุงมือบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามัดมันมาถูกกับอ่าอะไรนะคะ มันมาถือกับอ่าถุงมือนะคะ โอ้ย เห็นไหมคะ ไส้อันนี้ที่ที่แอนว่าที่เป็นไส้ไม่ดีนะคะนะคะนี่ เออ แอนจะทำเล็กๆนะคะนี่ แอนไม่ทำใหญ่นะคะ เอาที่แบบว่า เราสบายใจเพราะว่าเฮากินเองค่ะ เฮา เฮา เฮาบ่ได้เฮ็ดขายนะแม่ เออ นี่ค่ะ อย่างเชือกมัดนี่ค่ะ แกะออกจากกระสอบข้าวนะ แกะออกจากกระสอบเขาค่ะ เมื่อเจ้าคะ เออ นี่ มัดแบบนี้ ถ้าเราถอดถุงมือมันจะมัดได้เร็วกว่าเราใส่ถุงมือค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เอาแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เห็นปะ เอากระไลเพิ่นลงมา แอนไม่ แอนไม่อยากทำให้มันใหญ่นะคะ เพราะว่าเวลาเราไปกินถ้ามันใหญ่เกินมันเหมือนกับ <laughs> ยังไงไม่รู้ค่ะ นี่แอนจะทำประมาณนี้ค่ะ ใส่ เนี่ย คนอยากจะชิมก็อยากจะชิมนะคะ เออ นี่ค่ะ แอนก็จะทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มัดให้ ให้แล้วไปเลยยังสี่ค่ะ เห็นไหม แต่ละไส้ อันนี้ อันนี้แอนจะทำค่อนข้างที่จะแบบว่าใหญ่ ใหญ่กว่าเป็นใส่วุ้นเส้นนะคะ เพราะว่า อ่า มันเป็นเฉพาะเนื้อนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะเอามาผัดใส่ไข่ หรือเอามาคั่วใส่ผักนู่นนี่นั่นได้นะคะ แอนมักค่ะ เอาเวลาเราเอามาคั่วใส่โครงใส่ไข่ หรือเอามาคั่วใส่ผักบัว ผักชีอะไรแบบนี้ มันสิแซ่บค่ะ ใส่นี่ความยาวนี่เอาที่คุณสบายใจเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพอกระเทินสักนิดนึง ถ้าเพื่อนๆอยากจะมัดเลยก็มัดได้นะคะ แอนซิมัดเลยนะคะ นี่ยาวๆนี่เป็นเห็ดเป็นอัวเลยยังสิก็ได้นะคะ เพราะว่าย่ามเราเอามากินนี่ แอน รับรองเลยค่ะว่า หมดค่ะ เอาเฮาบ่ได้เฮ็ดขายนะแม่ค่ะเฮาอย่าไปพิธีรีตองเฮาหูอยู่แล้วว่าปริมาณส่ำนี้เฮาสิกินหมดค่ะนี่ เจาะสักไปสักนิดนึงนะคะ เพื่อว่า เขาสิบ่ได้อ่านั่นสักน้อยนึงนี่ค่ะก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ ไส้ของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเฮาก็สิได้ประมาณนี้เลยค่ะ แอนไม่ได้ทำเยอะนะคะ นี่ค่ะทำไว้กินนะคะ นี่ค่ะทำไว้กินค่ะ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้มายัดไส้กรอกให้เพื่อนๆดูลุงป้าน้าอาดูนะคะ ว่าสาวอุดรยัดไส้กรอกแบบไหนค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย